เที่ยวแถวท่าน้ำทุกคนเจ้าค่ะ <laughs> สีสวย สวยมากแล้วก็ไปเที่ยวตามห้าง ห้างมันก็มีของขาย แล้วก็เดินแถวเซ็นทรัล <laughs> ตึกเขาสวย ตึกเขาสวยงามมากเลย ไม่ต้องห่วงฉัน ไปเถอะ ไม่ต้องห่วงฉัน มันสวยอะทุกคนตึกดูมันโรมันอะเนาะ เห็นไหมพี่นะ สวยงามมากเลยบนตึก เนี่ยตึกเก่า จะไปแถวท่าเรือนะจะไปที่สะพานนะครับทุกคน เราจะพาไปที่สะพานนะ นี่ค่ะ สวยงามมีถังขยะด้วยนะพี่น้อง พี่น้อง FC ของพี่ตา พี่ตาพาเดินนะภาพอาจจะเคลื่อนไหวหน่อยเนาะ มือสั่นมากไม่มือไม่สั่นมากแบบนี้นะทุกคนเนาะ แต่ขอข้ามมาลายก่อนนะครับทุกคนอุ้ยตรงนั้นวิวสวยมากเลยพี่น้องตรงนู้นน่ะ สวยงาม นี่ไง signature สวยไหม สวยงามสุดๆ สวยงามมากค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่ตาจะหันไปอีกฝั่งหนึ่งนี่เป็นทะเลนะ เป็นน้ำนี่สะพาน สะพานอยู่ตรงนู้นค่ะ ตรงนู้นสะพาน ปูจักรยานปู มีสองสะพานนะ ว้าวสะพานสวยงามมากค่ะ พี่น้องสะพานสวยมาก พี่น้องเห็นสะพานไหม ตรงนู้น เดี๋ยวจะไปนั่งเรือยอชต์ตรงนู้น พี่น้องขึ้นบันไดเลื่อนอีกแล้ว ขึ้นขึ้นลงลงชีวิตนี้ขึ้นขึ้นลงลง เอา ดีนะไม่ถ่ายไปดีไม่ถ่ายไปข้างหลังนะ
Åka skidor ner bra vinkel. Den känns slalom, det brukar luta sig. Åker till sånt där San Francisco.
Det är en stad att se. Där går gatorna i den här jävla.
เดี๋ยวเราค่อยไปตัดต่อเอา ตอนนี้เราก็อยู่ <laughs> รถไฟสองคนในปู เราไปเดินเที่ยว เราไปเดินเที่ยวไกล เฮ้ย เราซิ่งไหมเราไปรถไฟเองนะคะไม่มีใครไปกับพวกเรา เราไปกันสองคนนะคะ เมื่อกี้ลงบันไดมาแล้วเราไปกันสองคน อยู่รถไฟ คนเยอะอยู่นะทุกคนเนาะ พี่น้องสวยงามมากเลยทุกคน นี่ค่ะ สวย นี่ค่ะทุกคนสวยมาก รถไฟมาแล้วทุกคนรถไฟมาแล้ว จุดส่วนรวมในตัวเมืองทุกคน สวยงามมากเลย ทุกคนสวยมาก อันนี้เป็น KFC ก็มี สวยสุดๆมันเป็นรถไฟนะทุกคนเนาะแต่ตอนนี้รถไฟ ตึกเขาสวย ตึกเขาสวยมากพี่น้องจ๋านี่รถไฟเขากำลังมา รถไฟกำลังมาวันนี้คลิปพาเที่ยวนะทุกคน เที่ยวไปทุกที่ทุกเลยแลนด์นะ เหนือคิ้วพี่ตาหายหมดเลยทุกคน เยอะมากเลยทุกคนกำลังเดิน ข้ามทางม้าลาย จะไปอีกโตเกียวนะครับทุกคนเนาะ ถนนโตเกียว ตึกเขาสวยอยู่นะทุกคน อยู่ในตัวเมืองค่ะ เซ็นทรัล สวยงามอยู่ค่ะตึกเขาสวย ตรงไหน ไปกันนะ เกียร์กำลังตอบ เหมือนห้างเมืองไทยเลยทุกคน มาเที่ยวห้าง ตรงไหน ไปกันนะ เกียร์กำลังตอบ สวย โอ้ย สวยมากเลยค่ะ